คนท้องอัลตร้าซาวด์ดูเพศทารกในครรภ์เชื่อถือได้มากแค่ไหน และสิ่งที่คุณแม่ควรจะถามคุณหมอขณะที่อัลตร้าซาวด์มีอะไรบ้าง วันนี้นะคะก็มีคุณแม่นะคะ inbox เข้ามาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะคะว่าเป็นคุณแม่ท้องแรกนะอัลตร้าซาวด์นะคะช่วงอายุครรภ์ประมาณ 4-5 เดือน คุณหมออัลตร้าซาวด์บอกว่าเป็นผู้หญิง 100% นะก็ไปซื้อข้าวซื้อของเตรียมตัวสำหรับการคลอด เป็นสีชมพูทั้งหมดเป็นชุดกระโปรงทั้งหมดเลยนะคะเพราะคุณหมอแจ้งว่าอัลตร้าซาวด์เป็นเพศหญิง 100% แต่พอคลอดลูกออกมาปรากฏว่าเป็นเพศชายซะอย่างนั้นโอ้ยไม่รู้จะทำยังไงดีเลยนะคะสำหรับคุณแม่ท่านนี้ที่เล่าประสบการณ์ วันนี้โค้ชจะมาเล่านะคะให้คุณแม่ฟังแล้วกันนะคะว่าการอัลตร้าซาวด์นะคะไม่ได้ยืนยันผล 100% นะคะคุณแม่โค้ชก็เจอมากับคนที่ทำงานด้วยกันนะคะตอนอัลตร้าซาวด์คุณหมอก็แจ้งว่าเป็นเพศหญิงเหมือนกันนะคุณแม่ก็เตรียมข้าวเตรียมของลักษณะเหมือนคุณแม่เช่นนี้พอเกิดออกมาเป็นผู้ชาย 100% เช่นกันจนได้ตั้งชื่อของลูกว่าน้องสายนั่นเองนะคะ ซึ่งการอัลตร้าซาวด์นะคะคุณแม่ไม่ได้เชื่อถือ 100% นะคะไม่ว่าเรื่องของการอัลตร้าซาวด์ดูเพศทารกในครรภ์หรือว่าอัลตร้าซาวด์ดูอวัยวะหรือ สิ่งอื่นๆนะคะในตัวทารกหรือว่ารอบๆตัวทารกส่วนใหญ่นะคะคุณหมอก็จะไม่ได้แจ้งนะคะว่าเป็นเพศหญิง 100% มีความปกติไม่มีอะไรผิดปกติเลย 100% นะคะเพราะการอัลตร้าซาวด์ไม่ได้ยืนยันผล 100% ขนาดนั้นนะคะเพราะฉะนั้นคุณแม่ก็ต้องทำใจเผื่อไว้ก่อนก็ได้โดยปกติการอัลตร้าซาวด์ดูเพศทารกในครรภ์นะคะถ้าคุณหมอไม่มั่นใจเพศไม่ว่าชายหญิงหรือยังสงสัยไม่แน่ใจส่วนใหญ่คุณหมอก็จะนัดอัลตร้าซาวด์ซ้ำนะคะอาจจะ 1-2 ครั้งขึ้นไปในการนัดที่จะอัลตร้าซาวด์ซ้ำโดยเฉพาะการยืนยันดูเพศแล้วให้คุณแม่ ทราบไว้เลยนะคะว่าไม่มีอะไร 100% สำหรับการอัลตราซาวด์แต่ แนวโน้มนะคะหรือว่าเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็นไปดังที่คุณหมอว่านะคะ การอัลตราซาวด์นะคะคุณหมอจะดูอะไรบ้าง 1 คือดูการเต้นของหัวใจทารกทารกยังมีชีวิตอยู่ไหมทารกหัวใจเต้นดีไหม 2 ดูเรื่องของอายุครรภ์นะคะในคุณแม่ที่จำประจำเดือนไม่ได้ไม่รู้ว่าตัวเองท้องกี่เดือนก็จะยึดอายุครรภ์จากอัลตราซาวด์เป็นหลักนะคะหรือว่าดูการกำหนดคลอดนั่นเอง 3 คือดูเรื่องของความผิดปกตินะคะของร่างกายทารกมีปากแหว่งเพดานโหว่ไหมนิ้วเท้านิ้วมือพิการไหมนะคะซึ่งคุณหมอจะดูให้อันที่5นะคะก็คือดูเรื่องของเพศนะเพศชายเพศหญิงแต่อันนี้อย่าไปยืนยันหรือมั่นใจ 100% นะคะคุณแม่อาจจะมีโอกาสผิดพลาดได้อันที่5นะคะก็คือดูเรื่องว่าตั้งครรภ์เดี่ยวหรือตั้งครรภ์แฝดอยู่ในทารกอยู่ในท้องของคุณแม่ตั้งครรภ์ข้อที่6นะคะดูเรื่องของรกค่ะรกแก่รกเสื่อมอันนี้อัลตราซาวด์ดูได้แล้วก็ข้อที่7ดูเรื่องของปริมาณน้ำคร่ำน้ำคร่ำน้อยไปไหม น้ำคร่ำมากเกินไปหรือเปล่า อันที่ 8 ดูเรื่องของสายสะดือ แล้วก็อันที่ 9 คือดูสิ่งที่อยู่รอบๆนะคะตัวทารกหรือว่าดูลักษณะของมดลูกมีเนื้องอกในมดลูกไหมมีถุงน้ำหรือถุงอะไรก็แล้วแต่ อันนี้คือสิ่งที่คุณหมอจะอัลตร้าซาวด์นะคะในช่วงตั้งครรภ์ แล้วก็อัลตร้าซาวด์ดูเพศนะคะส่วนใหญ่ก็จะชัดเจนนะคะประมาณสัก 5 เดือน แต่สามารถเริ่มดูเพศได้ก็อายุครรภ์ประมาณ 12-13 สัปดาห์ขึ้นไปเนี่ย สามารถดูเพศได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความชำนาญของแพทย์ที่อัลตร้าซาวด์ขึ้นอยู่กับเครื่องนะคะของอัลตร้าซาวด์ด้วยขึ้นอยู่กับมิติของอัลตร้าซาวด์ด้วย อย่างโค้ชนะคะอายุครรภ์12 สัปดาห์กว่าๆนะคะตอนนั้นคุณหมออัลตร้าซาวด์ให้เนี่ยก็รู้แล้วนะว่าทารกเป็นเพศชาย ลูกคนแรกเป็นผู้ชายนะคะ แล้วก็ลูกคนที่2เนี่ยเป็นเพศหญิง ก็รู้ตั้งแต่อายุครรภ์ประมาณ 12-13 สัปดาห์ แต่ว่าคุณหมอก็ไม่ยืนยันผลให้นะมานัดอัลตร้าซาวด์ซ้ำช่วงประมาณ 5 เดือนอีกทีนึงนะคะซึ่งการอัลตร้าซาวด์ดูเพศเนี่ยถือว่าเป็นของแถมแล้วกันนะคะคุณแม่เนาะเพราะฉะนั้นขณะที่คุณหมออัลตร้าซาวด์เนี่ย แนะนำว่าให้คุณแม่สอบถามคุณหมอนะคะในช่วงระหว่างที่อัลตร้าซาวด์นะระหว่างที่คุณหมอดูหน้าจออัลตร้าซาวด์ไถนะคะหัว probe หรือว่าหัวอัลตราซาวด์ไปเนี่ยคุณแม่ถามเลยว่า น้ำหนักทารกในครรภ์เนี่ยเป็นไปตามอายุครรภ์ไหมถึงเกณฑ์ไหมอันที่สองนะคะดูว่าน้ำคร่ำนะคะปกติไหมรกแก่รกเสื่อมไหมนะมีรกก่อต่ำไหมดูเรื่องของรกดูเรื่องของน้ำคร่ำด้วยนะคะแล้วก็ดูเรื่องของอัตราการเต้นหัวใจนะทารกเต้นดีไหมหัวใจเต้นดีไหมนะคุณหมอเห็นเพศไหมอันนี้อาจจะเป็นของแถมนะคะที่เราถามคุณหมอในช่วงระหว่างการตั้งครรภ์เพราะการดูเพศไม่ใช่ปัจจัยหลักในการอัลตราซาวด์ขณะช่วงนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราสงสัยอยากรู้อะไรระหว่างการอัลตราซาวด์นะคะบอกให้คุณหมออัลตราซาวด์ดูให้ด้วยนะคะคุณแม่เนาะเพราะฉะนั้นการที่อัลตราซาวด์โค้ชก็ยังเน้นย้ำนะคะว่าไม่ได้ยืนยันผล 100% สำหรับการอัลตราซาวด์ไม่ว่าจะดูอะไรก็แล้วแต่ค่ะ